วันนี้แดดไม่ค่อยแรง เดี๋ยวจะไปหาหลอยพริกแม่ย่าก่อนเด้อ คิดอยากกินน้ำพริกกะปิมาหลายวันแล้วค่ะทุกคน คือแม่ย่าแกปลูกไว้หลายต้นเลย แต่แกก็ไม่ค่อยกินนะคะ เพราะแกไม่ค่อยกินเผ็ด ไม่เผ็ดนี่คือไม่เผ็ดเลยเด้อ บางอย่างก็ใส่พริกนิดเดียวก็คือเผ็ดแล้ว คนที่เก็บบ่อยที่สุดก็น่าจะจีนกับแม่จีนนี่แหละค่ะ นั่นๆ ทุกคนเห็นอะไรหรือเปล่า หัวปลี คือเห็นหัวปลีไม่ได้เลยค่ะ ชอบกินมากเลย มันเอาไปทำได้หลายเมนูเลยนะคะ ใกล้จะสุดเครือแล้ว เดี๋ยวจีนจะมาหลอยก่อนเด้อ น้ำพริกกะปิวันนี้จีนจะตำแค่พอกินก่อน ปกติจีนจะตำเยอะๆ เก็บไว้กินหลายๆ วัน อย่างที่เคยบอก ช่วงนี้ตู้เย็นพังเด้อ ส่วนน้ำพริกกะปิจีนชอบตำแบบหยาบๆ ใส่กระเทียมเยอะๆ อร่อยมากเลยเด้อ เมนูน้ำพริกกะปิเป็นเมนูที่เจริญอาหารสุดๆ ส่วนไข่ชะอมบางคนชอบแบบหนานุ่ม แต่จีนชอบกินแบบกรอบๆ แห้งๆ และผักเยอะๆ อื้อหือ น้ำพริกกะปิก็จะปรุงแบบเปรี้ยวนำ ลูกสาวคนโตชอบกินเปรี้ยวมากๆ เลยเด้อ วันนี้จีนใช้กะปิเป็นแบบฝาเหลือง จีนว่ามันอร่อยดี กลิ่นมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ในส่วนของมะนาววันนี้ใช้ไปสองลูกเลยเด้อ ขนาดตำแค่นิดเดียวเองนะ ยังใช้สองลูก เมนูน้ำพริกกะปิเป็นเมนูที่กินได้ทั้งบ้าน แฟนจีนเขาก็กินค่ะ ทุกวันนี้จะทำเมนูอะไรต้องคิดแล้วคิดอีก ว่าแฟนกินด้วยได้หรือเปล่า แฟนจีนเขาเป็นคนกินง่าย เอ๊ะ หรือกินยาก <laughs> แต่เอาจริงๆ ก็ไม่ยากนะคะ มีอะไรเขาก็กินหมดนะ มีไข่เขาก็กินค่ะ เขาไม่เรื่องมากนะ แต่แค่แพ้กุ้ง ส่วนปลาก็จะกินแค่ปลาทอด ปลาต้ม ปลาเผา ไม่กิน ปลาร้าก็ไม่กินเด้อ เออ สรุปยากหรือง่ายเนี่ย พอตำเสร็จแล้วจีนก็จะใส่กระปุกไว้ก่อน ทำเสร็จแล้วก็จะเช็ดทำความสะอาดครัวไปเลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อ